แสงแดดเมืองไทยร้อนถึงร้อนมาก ใครที่ทำงานกลางแจ้งก็จะมีผิวเหี่ยว ดำคล้ำ ผิวแก่ก่อนวัยกว่าปกติ เพราะคุณสูญเสียน้ำในร่างกายทำให้ผิวหน้าผิวหนังของคุณขาดน้ำก็เลยดูแก่ก่อนวัยนั่นเองค่ะ ใครที่ทำงานกลางแจ้งเป็นประจำก่อนที่จะออกแดดนะคะ ก็ควรทากันแดด ใส่หมวกใส่เสื้อแขนยาว และก็ดื่มน้ำให้มากขึ้นค่ะ แต่การดื่มน้ำเปล่าอย่างเดียวไม่เพียงพอต่อสารอาหารที่จำเป็นนะคะ น้ำเปล่าไม่มีสารต้านอนุมูลอิสระ น้ำเปล่าไม่ช่วยให้ภูมิคุ้มกันคุณแข็งแรงขึ้น น้ำเปล่าไม่ช่วยบรรเทาอาการปวดบวมของร่างกาย และไม่ป้องกันโรคเรื้อรัง ไม่เพิ่มพลังงานให้คุณอีกด้วย ถึงต้องมีตัวช่วยไงคะ blossie ไมเหมาะมากสำหรับสาววัย 35 ปีขึ้นไป เพราะช่วยในเรื่องการลดริ้วรอย ชะลอความแก่ของผิวหนัง ลดความเสี่ยงของการเกิดโรคหัวใจและโรคมะเร็ง ดื่ม blossie ไมช่วยปรับสมดุลของระบบย่อยอาหารและระบบประสาททำให้ภูมิคุ้มกันคุณแข็งแรงขึ้น blossie ไมตัวนี้ราคาปกติ 990 บาท ข้างในมี 7 ซองนะคะ ใครสนใจสามารถพิมพ์สนใจได้เลยค่ะ สั่งซื้อในคลิปนี้มีโปรโมชั่น เหลือเพียง 690 บาทเท่านั้นค่ะ